มาถึงร้านเหล้านะ
<laughs>
ผมก็ไม่เข้าใจ
ครับ
มันจะไปมีมาตรฐานอะไรทำเป็น ISO ไปได้ ผมก็เลยไปตีโจทย์ว่าเอ๊ะมันน่าจะมาจากความต้องการที่จะชะลอการเปิดอะ
อ่าฮะ
แต่ทำแบบนี้อย่าทำเลย
อืม
เดี๋ยวเจ้าสัวลงเหล้าเขาจะโกรธเอา
อืมอืม
นะแต่เจ้าสัวจะบอกว่าไม่โกรธหรอกเพราะว่าคุณจะมีมาตรการอะไรมาก็แล้วแต่ผมก็ขายผมปกติอยู่แล้ว เพราะว่าเซล
<laughs> แปลกดีนะ
ล์ขายเหล้าเนี่ย
อืม
เซลล์ขายเบียร์ขายเหล้าเนี่ย
อืม
เขาก็ไปหลังร้าน กันมาตลอดอยู่แล้ว
อืม ครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะ
เออ
ผมไปนั่งส้มตำลาบก้อย
ครับ อืม
แถวแถวสายไหม
ครับ อืม
นั่งกับคู่หูคู่อา
อ่าฮะ
ใช่ไหมปรากฏว่ากำลังนั่งอยู่
เออ
เซลล์
ครับอ่าฮะ
ร้านไอ้บริษัทผลิตเหล้ามาเลยเซลล์โรงเหล้ามาเลย
เออ ครับ
ถามเอากี่ลังวันนี้
<laughs> เขาห้ามขายอยู่ใช่ไหม
ตอนนั้นห้ามขายแบบเข้มข้นนี่นะ
<laughs> กีฬา
เฮ้ยนะ
เออ
แต่คู่หูคู่หาผมจะลูบปากเลยอ่ะ
เออ
ดูรู้ว่างานนี้ได้วาสนาปากแน่นะ
เออ
ก็ปรากฏว่าก็มีการผมก็เลยพอเซลล์เขาออกพอเซลล์ก็ขนเขาซื้อกันแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะเอามาส่งหลังร้านแล้วผมก็เลย
ครับ
เดินไปกระซิบแม่ค้าถามเอาขายได้เหรอครับ
อืม
ผมพูดก็ขายกันทุกร้านแหละ
<laughs>
ผมบอกเอาแล้วขายยังไงไม่ควรจับโอ้ยก็ใส่แก้วกระดาษกัน
เออ
ใส่แก้วกระดาษ หรือบางทีก็ขวดอยู่หลังร้าน
อ่าฮะ ครับ อืม
แล้วก็พอหมดเขาก็จะมีสัญญาณบอกกันเขาจะเดินถือแก้วไปหลังร้านแล้วก็เติมแล้วก็เดินออกมา
อ่าฮะ
ไม่มาวางที่โต๊ะ
อ๋อ
ผมก็เลยถึงบางอ้อบอกอ๋อเพราะฉะนั้นในเรื่องแบบนี้นะฮะผมคิดว่าถ้าจะมีมาตรการในการที่จะชะลอการเปิดเนี่ย
อืม อืม
ใช่ไหมฮะต้องมีมาตรฐานอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมคิดว่าไม่ต้องทำหรอก
อืม
แต่คุณมีมาตรการเข้มในการป้องกันในการระบาดดีกว่า
อืม
เอามาตรการมาใช้
ครับ
เช่น โต๊ะหนึ่งนั่งได้สองตัวเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่ไหม สองเก้าอี้เงี้ยใช่ไหม
อืมอืม
หันหน้าชนกัน
อืม
ไป แต่บางทีนะผมคิดแบบมุมกลับนะ
อืม
ก็ไหนบอกว่าวัคซีนมันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ
เออ
ฉีดวัคซีนมันต้องเยอะแล้วอ่ะ
อ่าฮะ
เข้าใจล่ะว่าฉีดวัคซีนมันก็ติดได้อ่ะ
อืม
แต่การที่มีมาตรการนู่นนี่นั่นเนี่ยมันด้อยค่าการได้มาซึ่งวัคซีนของรัฐเอง
อืม
รัฐต้องแสดงความเชื่อมั่นสิแล้วต้องมีมาตรการไม่ใช่มาสร้างเงื่อนไขใช้คำว่ามาตรการนะ แต่มีการควบคุมมาตรการนะครับไม่ใช่มาสร้างเงื่อนไขแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
ไอ้มาตรการไอ้ SHA เนี่ยผมก็ไม่รู้แปลว่าอะไรนะผมเห็นคุณศักดิ์ชัยโพสต์หลายทีแล้วผมก็
อ่าฮะ
นะผมว่า มันคืออะไรผมก็ไม่เคยไปหาความจำกัดความมันนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
SHA เนี่ยนะ
เออ safety safety อ่าฮะ
ซาเหรอ เดี๋ยวซาเหรอ
ความปลอดภัยความปลอดชาชาชา
ซาใช่ไหมแต่ผมอ่านได้ผมบ้านนอกเนี่ยผมอ่านเนี่ยผมถือว่าซาเลยนะคือ
ชา ชา
แบบ คือไม่ต้องไปทำอะไรมันหรอก
ครับ
ไม่ต้องไปวางมาตรการให้มันเยอะแล้วเชื่อไหมวางแบบเนี้ย คุณรู้ได้ไงว่าบางร้านได้มาโดยถูกต้อง
เออ ครับ
ได้มาโดยกระบวนการตรวจสอบได้มาโดยการมาตรฐาน
อ่าฮะเออ
ก็ขนาดตอนเขายังไม่เปิดขายยังไม่เปิดบ่อนคนไม่ยังขายกันได้เลยคุณศักดิ์ชัยพิทวีและท่านผู้ชม
เออ <laughs>
นี่เอาแบบฮาเสียดเย้ยกันเลยนะ
เออเออ อ่าฮะ
และไอ้มาตรการนี้คุณคิดได้ไงว่ามันจะได้มาด้วยความถูกต้อง ใช่ไหม
เออใช่ใช่สติกเกอร์นี้ไปทำที่ไหนก็ได้ใช่ไหมไปจ้างใครทำก็ได้
นั่นคือประเด็นเลย
ครับ อ่าฮะ
ผมบอกให้นะขนาดแบงก์ก็ยังปลอมกันได้เลย
เออ แล้วเราพังอะไรกับป้ายชาอ่าฮะ
ใช่ไหม ขนาดปลอกแขนสื่อเนี่ยก็ยังปลอมกันได้เลย
ครับ
หรือแม้แต่ผมไม่ได้ไอ้นั่นก้าวล่วงนะ
อ่าฮะ
ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งแปลงอันนี้ขนาดแถลงการสำนักราชวังไอ้ปลอมสำนัก
เออ
แถลง
อ่าฮะ
การของสำนักราชวังอะ
อ่าฮะเออ
ปลอมมติครม.ยังทำกันเลย
ครับอืม
ใช่ไหมแต่ว่าไปกวดขันมาตรการดีกว่า
อืม อืม
ให้เหมือนเข้มงวดแต่ไม่ใช่เป็นที่ไถเขานะ
ครับอืมอืม
รัฐเองก็ต้องแสดงความจริงใจด้วย
หัวใจ ครับ
เอามาถึง17จังหวัดสีฟ้าหันษาเปิดประเทศ60จังหวัดหงอยเหงาเนี่ย คือผมคิดว่า มันตรงเนี้ยมันชัดเจนแหละ
อืม
ว่า คุณเหลื่อมล้ำ
อืม
อันนี้ผมเห็นชัดเจนมากมากกว่าที่พูดมาคือความเหลื่อมล้ำผมก็ไม่เข้าใจ
อืม
นายกลุงตู่ ก็บอกว่าเรามีวัคซีนเพียงพอวัคซีนเพียงพอ ใช่ไหมกรุงเทพที่สถานีกลางบางซื่อใช่ไหมกับไอ้ค่ายมือถือ4ค่าย
ครับอืมเปิดรับจอง
ก็เปิดลงทะเบียนกันบึ้มบัมบึ้มบัมบึ้มบัม
อืม
คุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเรื่องนี้ผมพูดยันลูกบวชอ่ะ
อ่าฮะ
ยันลูกเพื่อนบวชอ่ะเพราะลูกผม
ครับ
จะบวชก็ต้องบวชพระภิกษุณีอ่ะ
<laughs> ครับ
ใช่ไหม คือ ผมเห็นเพื่อนผมด้วยความกระหยิ่มที่บอกเพื่อนผมคนนี้นะดูอยู่ด้วยก็ต้องขอโทษนะเพื่อนนะ
เออ
โอ้รักลุงตู่ปานจะยกก้นดมเลยอ่ะใครแตะลุงตู่ไม่ได้เลยอ่ะ
อ่า ครับหัวร้อนเหรอหัวร้อนหรือหัวเย็นใครแต่ลุงตู่นี่หัวร้อนหรือหัวเย็นครับ
โอ้หัวร้อนถ้าจะตัดเพื่อนอีกเนี่ย หัวร้อนแบบโอ้โหมาแบบ
เออ
โพสต์เฟซบุ๊กขึ้นมา
ครับ
ถกแขนเสื้อรอเลย
อ่า อ่าอ่า
มาแล้ววัคซีน
ครับ
นี่ ไปทักเข้าไป เข็มที่เท่าไหร่แล้วเพื่อน
อืม
เข็มที่หนึ่ง พี่ทวีและคุณศักดิ์ชัยและท่านผู้ชม
เออฮะ
ระยองนะครับ
เออ
ระยองก็อยู่ในพื้นที่ที่
โอ้โห
ใช่ไหม
ครับใช่ใช่
ควบคุมมาแล้วก็เป็นโรงงานอุตสาหกรรมเขตพื้นที่อุตสาหกรรม
อือฮะ
แล้วเพื่อนผมก็มาอยู่ไกลปืนเที่ยงเสียงปืนลั่นนะอยู่ในเขตชุมชนนะ
อืม
ผมก็โอ้เอาดีใจด้วยครับไม่กล้าพูดมากเดี๋ยวเพื่อนสวนอีก
อืม อืม
เพราะว่าขนาดผมวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลลุงตู่หรือนโยบายรัฐบางเรื่องบางราวที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะ
ฮะ
เพื่อนยังโกรธอะยังไม่เข้า <laughs> ไม่เข้ากด
อืม
ไม่เข้าอะไรเลยที่จะส่งข้อความมาด่า ก็ในความเป็นเพื่อนเราก็ถือว่ามันต่างมุมกันได้ไงในความคิดไง
<laughs> อืมครับ
ผมก็เลยถามว่าเฮ้ย ถ้าบอกว่าวัคซีนไม่พอ
อืม อืม
แล้วไอ้ที่สถานีกลางบางซื่อฉีดอะไรอยู่
อืม อืม
เอาน้ำฉีดให้ประชาชนเหรอ
อืม
แล้วไอ้ไปลงทะเบียนผ่านค่ายมือถือ4ค่ายที่ไปฉีด
อ่าฮะ
ที่สถานีกลางบางซื่อเนี่ยพูดเรื่องนี้แล้วปี๊ดลิ้นพันกันเลย
อืม เออ เออ
ตรงนั้นทำไมมี
เออ อ่าฮะ
ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยมันต้องมีการขนส่งอย่างนี้ผมยกตัวอย่างที่ระยองมันไกลนะหรอ
อืม
ที่ระยองมันไม่มีห้องเย็นเลยหรอ
อืมอืม
อ้าวแล้วไปบางที่ยังบอกรออยู่ยังไม่ได้สักเข็มหนึ่งเนี่ย
อ๋อ โอ้
ที่ผมบอกว่าที่มันพอมันมีปัญหาเรื่องการจัดการวัคซีนเนี่ยแน่นอน
อืม
ไอ้ที่คุณศักดิ์ชัยยกตัวอย่างมามันก็ยังเปิดไม่ได้ไง
อืม
เปิดก็ไม่มีใครไปเที่ยว
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ เพราะว่าเขาก็กลัวไงกลัวไปติดไง
ครับ อืม ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า รัฐบาลเอาไง
อืม
คุณบอกคุณมีวัคซีนเพียงพอวัคซีนเพียงพอเพียงพออยู่แค่สถานีกลางบางซื่อเหรอ
อืม
แล้วพี่น้องประชาชนน่ะ ที่อยู่ต่างจังหวัดที่อยู่อื่นน่ะเขาไม่
อืม ครับ
มีสาธารณสุขเหรอ
อืม
จากแต่ละจังหวัด
อ่าฮะ
เขาไม่มีห้องเย็นเหรอ
อ่า อ่า
ประเด็นเหล่านี้แหละ
อืม
บางทีผมก็เห็นใจไอ้หนุ่มที่โพสต์ว่าไปฉีดไอ้นั่นนะจอห์นสันไอ้จอห์นสัน ก็ทำให้คลินิกก็มีปัญหาไปด้วย
อืมใช่ อืม
ถ้ามันมีการกระจายทั่วถึงและเป็นธรรม
ครับ
มันไม่มีใครอยากไปเสียตังค์ซื้อหรอก นี่ขนาด
อ่า
นี่พูดนะอันนี้ด้วยความเคารพนะผมก็ฉีดซิโนแวคนะไม่ได้ไปด้อยค่าอะไรนะ
ครับ
ก็คือเขาก็บอกว่าขนาดรอแอสตราแล้วอ่ะก็ยังไม่ได้อ่ะ
อืม อืม
ก็ต้องยอมเสียตังค์อ่ะเพราะชีวิตมันต้องเดินหน้าไง
อืม ครับ
เพราะว่า คุณตั้งระเบียบขึ้นมาว่าต้องฉีดวัคซีนเท่านั้นเท่านี้จึงจะเดินทางได้ถึงจะไปนู่นไปนี่ได้ แต่รัฐเองอ่ะ เดินทางไม่ได้แต่รัฐเองอ่ะจัดสรรวัคซีนไปไม่ถึงเขาทำไมมันกระจุกอยู่ที่นี่
อ่า
สถานีกลางบางซื่อผม
อืม
เอาแบบนี้นะก่อนจะจบรอบนี้นะคุณศักดิ์ชัยวิทยาและผู้ชม
อืม
ถ้าใครเนี่ย
อืม
นะครับมีปัญหาเดินทางไม่ได้
ครับ
แล้วมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เสียงานเสียการเสียประโยชน์
อืม
ทางธุรกิจ ถ้าเป็นบริษัทเอกชนเนี่ยลองนะ ลองฟ้องเรียกค่าเสียหายจากรัฐดิ
อืม อืม
เพราะว่าหนึ่งการจัดสรรวัคซีนไม่ทั่วถึง
ครับ
ผมว่าน่าสนใจนะประเด็นนี้ฟ้องให้เป็นกรณีศึกษาหรือถ้าใครมีปัญหากับหน่วยงานรัฐ
อืม ครับ อืม
ลองฟ้องศาลปกครองดูดิ
อืมไม่ใช่ไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญนะ
ฟ้องศาลปกครอง
ครับ
นะ
<laughs> พี่ทวีหัวเราะ
ศาลรัฐธรรมนูญให้พวกการเมืองเขาว่าไป แล้วก็แหมคุณศักดิ์ชัยเขียนรูปมาตรงนี้นี่ขอทุบต่อ
ครับ
คือ ประเภทแบบไม่เข้าใจเนี่ย
อ่าฮะ
ศึกษาหน่อยเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ อืม
พอใครไปตั้งคำถามกับศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมในกรณีที่เรื่องของที่มีคำ ออกมาเนี่ยคำวินิจฉัยออกมาเนี่ยโอ้ยศาลรัฐธรรมนูญเป็นศาลการเมืองวิพากษ์วิจารณ์ได้ครับ
ครับ ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
แต่อย่าวิพากษ์วิจารณ์ด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ครับ
ไอ้ที่คุณไปวิพากษ์วิจารณ์ด้วยถ้อยคำหยาบคายเนี่ยเขาเอาผิด
อืม
แต่ถ้าวิจารณ์โดยหลักการมันใช่ไม่ใช่อย่างไรในความรู้สึกคุณเนี่ยมันวิพากษ์วิจารณ์ได้
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญนะ
ครับ อืม
แต่ศาลอื่นจะอย่าศาลอื่นอย่า
ครับ อย่า
ศาลอื่นอย่า
คือมันมีความต่างกันตรงนี้นิดหนึ่งก็คือว่า เวลาเราเรียก องค์คณะของศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลปกครองเนี่ยเราก็มักจะเรียกว่าตุลาการแต่ว่าศาลสถิตยุติธรรมเนี่ยเราก็มักจะเรียกขานกันว่าเป็นท่านผู้พิพากษานี่คือความต่างกันเล็กๆที่มันซ่อนอยู่นะ
ครับ
กลุ่มหนึ่งเนี่ยเราเรียกตุลาการอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ไปอย่าไปแตะต้องท่านนะก็คือผู้พิพากษาครับ
คือผมคิดว่ามันสังคมไทยเราอะณวันนี้มันก็จะพูดจริงแล้วมันก็ไม่ใช่เผด็จการที่ว่าประเภทแบบใครแอะอะไรไม่ได้นะ
ครับ
ผมก็คิดว่ามันพูดได้แต่ว่าอยู่ในหลักการอย่าใช้ได้อย่าใช้ถ้อยคำหยาบคาย
อืม ครับ
ด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยผมคิดว่ามันจะน่าฟังอยู่นะผมก็จบ
อืม ฮะ ครับ ภาพได้ทำ
รอบนี้ไว้เท่านี้ครับ